ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เราเป็นฮันนกโนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่สามารถมีของเท่านี้ได้นะครับ เราก็ต้องใช้พลังในการหาของนั่นเองนะครับ ผมก็เลยเข้าไปถามเพื่อนผมนะครับว่าฮันนกอ่ะแม่งควรจะใส่อะไรดีวะ และนี่ก็เป็นที่มาของคลิปนี้ครับ ซึ่งผมก็เลยตัดสินใจถามเพื่อนไปนะครับว่ามันมี M เท่าไหร่นะครับ ผมก็จะขอยืมจากมันในตอนแรกและดูคำตอบที่ได้นะฮะเดินตลาดเลยมึงมีกี่ M ที่ตัว
30,000
เอ๊มึงตอบกูมาได้ โอเค ผมก็เลยจึงใช้วิธีต่อไปนี้นะครับ ในการที่จะหาเงิน M ได้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งผมก็เล่นครึ่งชั่วโมง และในที่สุดผมก็ได้เจอร้านร้านหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ 1M 125 บาท จัดไป 5M และหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ผมได้ M มาแล้ว ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนครับ วิ่งสิครับ วิ่งทั่วตลาดดิครับ โอเค คือก็ไม่ได้อัดไว้จนหมดนะครับ เพราะว่าหมดกับการวิ่งตลาดไปประมาณ 4 ชั่วโมงครับ นานกว่ากูเก็บเวลทั้งวันอีก ไอ้เปรตเอ้ย และเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างจากการวิ่งตลาดกับ 5M ในครั้งนี้นะครับ ไปดูก็ในที่สุดผมก็เดินตลาดเสร็จแล้วนะครับฮันนกโนหนึ่งอย่างเราก็ต้องมานั่งรอแบบเท่ๆ นี่ 5M มีทอนนะฮะ เหลืออยู่ 350,000นะครับผม ซึ่งของที่ผมได้อะมันยังไม่ครบ มันขาดอยู่ 2 ชิ้น เราไล่ไปทีละอันเลยดีกว่า ไปดูชิ้นแรกกันเลยนะครับผมไปได้อันนี้มาบวก5 King Bird Arbalest นะครับ ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีการ์ดอยู่ที่ราคาประมาณ 1.85M นะครับ แล้วผมก็ใส่การ์ด Archer Skeleton ไปจะอยู่ที่ราคา 300,000 นะครับ การ์ดตอนนั้นนะ และชิ้นต่อมาที่ผมวิ่งหาเลยก็คือมัฟครับ มัฟรูนะฮะ ได้มาประมาณ 400,000 ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย ไอ้หนูผู้ใหญ่เขากำลังคุยอยู่ นี่เจอนกเป็นไง ยังโหดจัดจ้าต่อไปก็เป็นไทยนะครับ ไทยรวมอโนเลียนด้วยจะประมาณ 1M นิดๆผมจำไม่ได้ครับ ผมขอตีไว้ 1M นิดๆแล้วกันเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็เป็นบูทนี่มีอยู่แล้ว ผม drop มาอยู่แล้ว แล้วก็ Merman 400,000 Merman 400,000 นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิปบวกการ์ด Alligator จะอยู่ที่ 1M ตีไป 1M ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณ 3 4 4M กว่าๆนะฮะ ก็จะได้เซตมาแล้ว ซึ่งมันขาดอันนี้ครับ ขาด Dragon Tail ครับ แล้วก็ Alligator นะ ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ ขาด Dragon Tail กับ Cruiser ครับ ตอนนี้ Cruiser ผมจะเอามาใส่นี่ครับ Arbalest 2รูแล้วก็ Dragon Tail จะเอามาใส่มัฟครับ ก็จะเป็นเซตเขาเรียกว่าเซตฮันนะจริงๆแล้วก็จะได้ stat ที่มันโหดขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเนี่ยดูที่การ์ด Merman เนี่ยถ้าใช้ร่วมกับการ์ด Cruiser อโนเลียน Alligator Dragon Tail เพิ่มพลังโจมตี 20% ให้กับ Long Ranger Physical ครับ บวก AG 5 บวก Dex 3 ตีไม่มีวันพลาดเป้าหมายบวก 20% นะครับ ตัวละคร Archer Class ใช้การ์ดชุดนี้ทั้งหมดจะได้รับ EXP เมากขึ้น 5% จาก monster ประเภท Brute เดและมีโอกาสไล่โคม่าใส่ monster เมื่อโจมตี Physical Attack ยัดลูกขาดอีก 2 ชิ้น เงินหมดก่อน เพราะว่าราคาของอโนเลียนตอนนี้น่าจะ 4M คูเซอร์น่าจะประมาณ 400,000 300,000 400,000 ถ้าตีราวๆเงินสดก็น่าจะประมาณอีก 700-800 ได้นะครับกว่าผมจะได้เซตนี้นะฮะ ซึ่งเซตนี้ผมหมดไป 600 นิดๆนะฮะ ยังไม่ครบจริงๆ มันจะจบอยู่ที่ประมาณ 1,200 โอ้แม่เจ้า ยังไม่เป็นฮันนกโนหนึ่งแต่ดูครับความโหดนะฮะ นี่ไม่ buff อะไรนะ ไม่ buff อะไรนะ นี่นกออกฮะนกออกตีช้านกออก ถ้าตีเร็วนกจะออกขนาดไหนครับโอ้โหผมนี่รอเซตฮันไม่ไหวแล้ว นี่แหละครับ เป็นการหาของเซตฮันผมนะ นี่เบิ้ลโชว์เบิ้ลโชว์ เฮ้ย เอาดอกหมดโอ้โหโหดจัดโอเคครับ คลิปนี้ก็มาล่าหาของได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าตังค์มันหมดก่อนนะครับ เหลือ 350,000 ไม่สามารถซื้ออะไรต่อได้แล้วจนแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็แอบไปคอสฟ้านะครับ ผมปั้นมาแล้ว 3 ตัวนะครับ ภายใน 1 วันครึ่ง 3 ตัวตัวละเวล 80 นั่นเองนะครับ ไงเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็แหละไปฮันนกโนหนึ่งอยากเล่นโหดๆแบบผมก็เล่นตามไปดีครับนอนๆ ดูจบแล้วก็สามารถดูคลิปเกมอื่นและคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับ หรือคลิปใหม่ๆของเราได้เลย ไปดูกัน ติดตามด้วยเว้ย